ว่าหลังจากที่ออกสามโตเพิ่นให้ 536มาแล้ว
เลย 6 536
แล้วก็มาฝันต่องวด
ก็มาพัน สมมุติว่าออกมานี่อีก2มื้อจังมาพัน
อ๋อ
เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็จังว่า643 643น่ะ
เป็นเสียงกระซิบบอกบ่
เป็น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เลย
บ่
50
แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลังจากเจ้ามากอ่ะ เขาไปเบิ่งหันน่ะมันเป็น87เนาะ
บ่จ้ะ
มึงเจ้าไปน่ะ
อืมค่ะแม่
ก็บ่ถืองวดน่ะเนาะก็มางวดนี้
คืองวดล่าสุดน่ะเจ๊ตังไปอยู่แต่ว่ามันบ่ถูกแต่ว่าเจ๊ตังนี่เว้นอยู่งวดหนึ่ง
มันมาถือ งวดหนึ่ง
ได้ยินข่าวว่าแม่นี่เข้าสามตัว
ไผละบอกจังจัก
โอ้ยก็จักแล้วได้ยินข่าวอยู่เนาะ บ่ได้โทรหาแล้วเนาะ
<laughs> บ้านนี้
อยู่อุดรพุ่น
มาถืออู้ยซุมก็ถือว่าซั่นม่วนกันว่าซั่นนี่แหละตัวนี้แหละ
อันนี้บ่ ฮะอย่าเว้าค่อยหลายนะเว้าดังๆแหน่ ดังดังๆจักหน่อยบ่มีไผได้ยินนำเฮาดอก อันนี้บ่แม่
<laughs>
อันนี้แม่ได้มาไสนี่
แน่กะย่านั่นแหละว่า เราว่านั่น563หรือ3อยู่กลางบ่เขาจื้อบ่ได้จื้อว่าแต่อัน
ฮะ
จัก6อยู่ กลางหรือ3อยู่กลางอัน
บ่
เอาตัวนี้เลย3ตัวนี่มันขนาดข่อยว่า นี่แต่ยาว่าในหูนี่536 หรือ63ข้อยลึกเอา3เข้ากลางซะข่อยว่า
536หรือ563
ว่าจังซั่นแล้วข้อยก็เลยมาโตดถึงโตดถึง้เต็งบาด
โอ เจ้าก็เลยเอาเจ้าถูกตรงๆพร้อมเทิงโต๊ดเทิงเต็งพร้อม
ถึงโตดถึงเต็งว่างั้นไปกันว่าซั่น
ป๊าดอันนี้พี่น้องอย่าว่าซั่นซี้เด้อคือมันเป็นจั่งซี้เจ๊ตังก็บ่ได้ไปเนาะเดี๋ยว
อันนี้
FC ก็สิมาด่าข้อยว่าข้อยบ่ได้มาหาเจ้าแหม
แม่น ข้อยก็ยังบอกอันซุมหลังออกไปข้อยยังว่า
ถูกด่าแน่นอน เขาถูกบ่บัดนี้
ถือข้อยก็ว่ามันเว้นงวดเว้นเด้อข้อยว่าบ่เป็นหยังเขาว่า
โอ้ คืองวดเว้นงวด
โอ
ขอเอาจั่ง้ซี้ได้บ่ เจ้าสิรับโทรศัพท์ได้บ่ อันเวลาเราบ่มาสิ FC เพิ่นก็สิอันนั้นรึจั่งใด หรือคันแม่บ่ปล่อยโทรศัพท์น่ะให้แม่โทรหาหนูหนูสิมาถ่ายคลิปให้
บาดนี้ บาดพัง
FC เบิ่งหรือไม่คันหนูอยู่ ติดทางไกลหนูก็สิเอาตัวเลขฝากเพิ่นซี้แหม
เออเอาจังซั่นแหละ
แม่อย่าลืม
อันเลขอันเบอร์ตัวเขียนไว้น่ะบ่
เดี๋ยวหนูสิเขียนให้ใหม่อีกเอาเป็นเทื่อ
เอออันนั้นก็จื้อแล้วแหละอันนั้นก็ได้เถียงยังบ่ลืมอยู่ดอกว่า
นั่นล่ะเอาเบอร์นั่นล่ะ
นั่นล่ะสิโทรหาบาด
ให้โทรหาว่าเจ๊ตังฝันดีแล้วเด้อได้เลขแล้ว
เออ
ถ้าบ่ได้มาเฮาสิ
บ่
FC
ถึงบ่อยากโทรก็ถึงบ่อยากมั่นใจปานใดนั่นนะ
บ่
ก็จะบ่อยากโทร
เดี๋ยว FC เพิ่นหาว่าเฮาขี้ตั๋วอันแม่เฮาก็
แม่น
เข้าใจเขาอยู่ได้ว่าดูทีไรมันไม่เข้าจั่งซี้แหม
เออ
เฮาก็เข้าใจเขาอยู่ว่าเอ้า
แม่น
เวลาลงคลิปไม่เห็นเข้าเวลา มาถ่ายแล้วเข้าตลอด
เออ
ก็เข้าใจเพิ่นอยู่แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็
เออ
มานำมาตามบ่ได้ซุงวดเนาะบางเทื่อมันก็แล่นไปสายไกลมันก็พลาดซี้นะ
แม่นบ่ได้ส่ง ผ่านเออ แต่ว่า อันนี้นั่นซื้อมื้อซืนอันนี้เด้ นี่ตัว
ฮะซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ซื้อแล้วได้อัน
ตัวไหนแม่
นี่เด้
เอาเว้าดังๆดูสู่ FC ฟังนะ
643
643
643 ตัวนี้
ซื้อไว้แล้ว643
ซื้อแล้วอะ
ได้มาแต่ไสน้อบาทนี่
<laughs> จะดิซื้อ จักได้มาจากได้แล้วจากซื้อ
แม่แล้วคือตัวใดก็แม่อ่านก็ดู
643
มาแต่ไสตัวนี่
มาแต่ไส มันแต่ได้ฟันออกจากตัวนี้แหละ
ฮะ
ฟันออกจากตัวนี้
ฝันออกจากตัวนี้
ฟันออกจากตัวนี้
หมายความว่าอ๋อหมายความว่าแม่เก่งเอาบ่นี่
เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่า จักเพิ่นว่า663หรือ43อันนี้ก็ได้ ก็เลยไปซื้อไว้
ก็เป็นฝันคือเก่า
ฟันคือเก่า
อันนี้ฝันเมื่อใดแม่
ฟันตรงวัดมากับตัว
หมายความว่าหลังจากที่ออก3โตเพิ่นให้ 536มาแล้ว
เลยซื้อเลย ออก 536
แล้วก็มาฝันต่องวด
ก็มาพัน สมมุติว่าออกมานี่ แล้วอีก2มื้อจังมาพัน
อ๋อ
เพิ่นว่า
ค่ะ
คือจังว่า643 643
เป็นเสียงกระซิบบอกบ่แม่
เป็นเสียงกระซิบบอกเลย
อ๋อ
ก็เลยพ่อใหญ่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็เด้อไปแล้วว่ะ ซื้อไว้เลยตัว
เสี ยงนี่เป็นเสียงเว้าซิมใส่หูเลยบ่
เป็นเสียงเว้าในหูนี่แหละอัน
เพิ่นว่าจั่งใดแม่
เพิ่นว่าอัน643 643คือว่าจังซี่ว่า
บ่
ก็เลย
ชัดบ่
มันชัดก็เลยอู้ไปซื้อไว้ก็ได้ พ่อใหญ่ยังว่าซื้อเอายังซื้อเอาจัก2ใบนี่แล้ว ก็เลยไปเห็นเลขตัวนี้เห็นมือบุญน่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เลย เหมาะกันกับเสียงอัน643เอ้ยไปซื้อกันเด้อว่ะ
ที่เพิ่นกระซิบ เพิ่นซ้ำใส่หูบ่
ซ้ำใส่หูนี่แหละ ไปจัง643 64ก็เลยไปซื้อ
แสดงว่างวดที่แล้วนี่อันนี้ก็เพิ่นบอกแม่นบ่
อันก็เพิ่นบอกอันนี้ก็ได้อันนี้
อันงวดที่เจ๊ตังบ่มาคืองวดหนึ่งเนาะ
งวดหนึ่ง
ก็คืองวดนี้
คืองวดนี้เลยหนึ่งงวดมันออก
เพิ่นบอก 536บัดงวดต่อมาน่ะ643
536 643บาทนี่เด้ กระซิบกระซิบแล้วว่า
อ่ะฟังเด้อพี่น้องนะคะงวดนี้643นะคะ อ่ะ แม่ยงก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อแล้วเด้
เพิ่นได้สั่งหยังอีกอยู่บ่แม่
ฮะ
เพิ่นได้สั่งหยังอีกบ่ ค่ะ
จังว่า ซื้อนักๆโลดแล้ววะ
ว่าจะได้ก็
พ่อใหญ่เวทว่าซื้อนักๆโลดแล้ว <laughs> เออซื้อก็จังหอดมือกันข่อยว่า ไปซื้ออีกอยู่ตัวนี้
เพิ่นบอกว่าจะได้ให้ซื้อตัวใดหนัก
พ่อใหญ่เวทว่าตัวนี้643
ๆเราบอกให้ซื้อ3ตัวนี้เลยบ่ค่ะ
ซื้อเลยไปซื้ออีกเด้อยายแล้ววะ เราอยากคันข่อยบอกให้ฟังแล้วมันสิคือตัวนี้
เอา ก็
เราว่าข่อยบอกให้ฟัง เพิ่นมาว่า643 643ซื้อโลดซื้อโลดอีกแล้วว่ะ อันนี้มาแต่โดนแล้วบ่จังมาจอดเลย
มาฮอดวังใดก็มานั่งประมาณ10 นาทีแม่ก็มาหนูก็เลยว่าเพราะว่าหนูไปคนเดียวคืออยู่พุ่นมันลำบากเนาะหนูก็เลยคิดว่าหนูมานี่ดีกว่าตอนสีค่ำๆหั่นนะ
เออแม่น
บัดนี้หนูโอ๊ะหนูว่าคันบ่มาหายายงเทื่อใดนี่เลขเข้าคุเทื่อว่ะ
เอาตัวเตือ
ถือว่าพลาดฮะ
ปะเนี่ย ผาดก็จังว่าซุมเจ้าบ้ามาบ้ามาก็มาถืออันหาอันนี้เนาะ มาถืออันหาศูนย์
ค่ะ
นี่ก็บ้ามาหลายงวดเนาะ บาดก็มาบ้าอีกว่างั้นมันออก894เนาะมันออก
เอาจั่งซี้เด้อแม่
บาดก็มาถืออีกงวดนี้มาออก
หนูนั่นอยากให้แม่ได้เงินเอาจั่งซี้ให้แม่นั่นโทรหาหนูโซเบอร์ไปก็ได้
แม่น
ว่าอั่นให้โทรไปบอกเลขหนูคันหนูบ่ได้มาหนูก็จะเอาตัวเลขฝาก FC เว้าไปซี้แหม
เนาะ แม่น
เพราะว่าถ้าเกิดเลขถูกเพิ่นมีน้ำใจให้จั่งซี้นะหนูก็อยากให้แม่ได้จั่งซี้นะค่ะแม่นบ่
แม่น เออ แม่น
เพราะว่าคันอุ๊ยคันสามตัวปานนี้เนาะ FC เพิ่นก็
โอ้ยม่วนว่าซั่น
สนใจแล้วเนาะ
ข้อยเฮว่าซั่นมื้อนั้นกับลูก
แฮ่งสิดัง แตกตึมๆพู้นแหล้วเนาะคนสิบ่หลั่งมาหายายงเต็มไร่นาพู้นบ่
อันนี้ก็ อันเขียนไว้เอามาให้เบิ่งแหน่เพิ่นก็ให้เบิ่งแหน่เพิ่นก็ให้เบิ่งแหน่
ค่ะ ค่ะ อืม
อันโตนเขาเลยเอาไว้ในเขาเลยห่ออันซื้อลอตเตอรี่เขาเลยมาห่อไว้ว่า
<laughs> งวดที่แล้วเพิ่นก็มาซีมให้คักเนาะ
คือ
อืม
อันนี้แต่ว่า คนละถือถึงโตถึงเต็งน่ะ คนละเงินนั่นข้อยสอนให้ลูกข้อยฟังนั่น
ว่า
คือจังว่า563หรือ536กูบ่มั่นใจ33ก็เลยเอา3ไว้กลางเลยว่ะ
563 536
เพิ่นว่าจั่งซั้นแล้ว
บอกแค่นี้บ่ให้ทำ
บอกแค่นี้บ่ได้เว้าหยังไปเลยเมื่อขึ้นว่าหยังเอาปากกาเขียนกลางคืนเด้
อันนี้ แสดงว่านอนแล้ว
หุบเมื่อหุบเมื่อก็
รู้เมื่อขึ้นลุกมาเขียนเลยบ่
หุบมาเขียนเลยประมาณนั้น เพิ่นมาไวอยู่ดอกว่า
อืม
บ่ทันได้พอ6 ทุ่ม
อืม
เขียนไว้เลย
เอ้าห่านี่คือมาแต่วันแท้
จัก
ปกติหลังเที่ยงคืน
เรื่องทั้งคืนล่ะสิมาอันนี้
อื
แต่ว่าข้อยบ่ได้ออกไปนาเท่าใดมื้อ
ม อืม
ขายข้าวโพดอยู่ไวๆอยู่หนทาง
มันจะเป็นจั่งซี้หรือเปล่าแม่เวลาซุมหนูไปถ่ายอยู่พู้นมันจะบ่ค่อยออกแต่ว่าเวลาอยู่นี่น่ะมันมักออกนี่ล่ะหม้องนี้ล่ะ หนูสังเกตเบิ่งเดะ
เที่ยวน่ะก็อยู่นี่เนาะ
แม่น หนูก็เลยว่า
ข้อยว่าอยู่เที่ยวนั้นว่า
ค่ะ
94หรือ93เดี๋ยวก็ไปออก93
<laughs> เดี๋ยวเอาอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง เอาเป็นว่างวดนี้น่ะคือเอาตัวเลขให้พี่ให้น้อง ก็ขอให้ FC มีโชคนะคะแต่ว่า สำหรับต่อไปนี่ขออย่าพลาดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอให้ต่อซุงวดเถาะ
แม่นแม่นแม่น
นะคะ เพราะว่างวดว่างหั้นหนูไปหาแม่อยู่เดะแต่หนูบ่เจอ หนูไปกับลูกชาย แต่ว่าหนูบ่เจอแม่หนูก็เลยตีรถกลับ
มื้อใด
จำบ่ได้ว่ามื้อใดแต่ว่าไปกับลูกอยู่ไม่เห็นแม่หนูก็เลยกลับโอ้ยหนูว่าพลาดพลาดอีหลี
แม่น
เออ เพราะว่าแม่ไปงานอีหยังบ่รู้หนูจำบ่ได้
จะไปแต่มือ โอ
เพราะว่าหลังจากหันหนูก็เลย้ไปอุดร หนูก็บ่ได้ตามเลยงวดว่างหัน
ไปแต่มือนั้นมือว่าอันข่อยพันได้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปแต่มือนั้นเนาะก็ไปถ่ายเอาเลขแปดนั่นเนาะ
ไปงวดแรกแล้วก็ไปอยู่ว่างหันน่ะไปอยู่งวดเมื่อกี้นี่แหละ
มันออกว่าอัน563 นี่
แม่นที่อัน 563นี่ไปอยู่แต่บ่เห็นแม่หนูก็เลยตีรถกลับ
โอ
อยู่หน้านะพี่น้อง
้ก็แม่นเจอกันนั่นใดเนาะ
แม่นก็เลยบ่มีโชค อาจจะได้นะคะก็จังไดขอโทษหลายๆสำหรับงวดนี้แม่เอาแม่ย้ำตัวเลขให้ FC แหน่
ยำตัวเลขตัวนี้ก่อน
เอาตัวไหนเว้าให้ FC ฟังกันดู
นี่ดิ
สำหรับตัวเลขงวดนี้นะคะ
สำหรับตัวนี้ 643
3ตัวนี้
3ตัวนี่
ย้ำตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขของแม่ยงนะคะงวดนี้เนาะฝาก FC ไว้
643 43นี่แหละ
643ตัดเล่น2ตัวก็ 4334
43 34
63มาอีกว่ะ 6336 6446แม่นบ่แม่
ตัดเอาเนาะ
เนาะ ฝาก FC เด้อพี่น้องให้โชคให้มานสุขสุขคน
โอ้ยเขาคือว่ากันนะแม่จังว่า
นะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ